สวัสดีครับ วันนี้ก็หน้าฝน ฝนตกบ่อยมากเลยนะครับหญ้าก็ขึ้นรกหน้าฝนนี่ตัดหญ้าบ่อยมากครับผมวันนี้มาตัดหญ้าเสียงรบกวนก็คือเสียงเครื่องตัดหญ้านะครับก็จะมีน้องๆมาช่วยตัด ของแท้นะครับผม ช่วยตัดคนเดียวไม่ไหวครับ ทีแรกก็ว่าจะตัดเองส่วนมากคราวนี้คงต้องจ้างแล้วล่ะครับเพราะว่าตัดเองเริ่มจะไม่ไหวแล้ว ก็จะมี น้องซึ่งเคยเป็นลูกศิษย์นะครับ มาช่วยตัดหนึ่งคนมากับลุง ก็ ที่ก็5 ไร่ครับเป็นที่เป็นที่นาก็ประมาณ เกือบ3 ไร่นอกนั้นก็จะเป็นพื้นที่บ้านแล้วก็ พื้นที่ที่ถมที่ไว้นะครับ อันนี้ก็ลุงมาช่วยตัดด้วย ก็วันนี้ก็ ตัดคันแทนาด้วยนะครับผม จัดการคันแทนาด้วย ช่วงนี้ก็ฝนตก ยาวเร็วมากนะครับหญ้า ตัดเองไม่ไหวจริงๆก็ต้องรบกวนน้องๆมาตัดให้นะครับผม ไม่ไหวขึ้นเร็วเกิน ถ้าตัดเองก็ต้นไม้ต้นเล็กๆก็ไม่เสี่ยงมาก ถ้า รบกวนน้องๆมาตัดให้ก็ จะเสี่ยงๆหน่อย นี่ ไอ้ลูกศิษย์ ครับผม วันนี้ก็ฝน ตกช่วงเช้านะครับ สวนมะพร้าวนู่นก็ต้องตัดหมดเลยนะครับคันแทนาก็ต้องตัดหมดเลย ลุยกันนะครับผม ก็อย่างว่าละครับ ถ้าต้นไม้ ออกงามเหมือนหญ้าตอนถูกฝนนี่ก็คงดีนะครับสุดๆเลยนะครับต้นไม้ มาลุยกัน2 คนวันนี้ก็ส่งน้ำเสร็จก็ กลับเข้าบ้านแล้วครับ เจ้ามีแห้งหมดลง เดี๋ยวน้ำไม่ให้กิน อากาศไม่ร้อนนะครับลมเย็นดีแต่มัน อบอ้าวนะครับผม เดี๋ยวน้ำให้ ลุงก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้2 อาทิตย์ก็ได้มาตัดแล้วครับ2 อาทิตย์ก็ ตัดแล้วหญ้า เพราะว่าปกติก็มาตัดตอนเย็นแต่ ช่วงนี้ไม่ไหวครับ มันใช้เวลานาน ก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า ก็ รบกวนให้ น้องๆพี่ๆ มาช่วยตัดดีกว่าครับ ช่วงนี้ก็พักก่อนนะครับ ซี่จังหวะเนี่ย มันสะดุดปึ๊กมันก็เซาเลยป่ะครับ
ครับมันจะหยุดเลยมันจะบ่หมุนนะมันสิต่ำจึ๊ก
อ๋อมันบ่คือสองจังหวะสองจังหวะมันเร่งแฮงเนาะ
ครับ ครับเร่งแง่แล้วมันก็ไปเลยมันบ่มีอยู่
สี่จังหวะนี่ เข้าใบใหญ่ก็บ่มีประโยชน์ซะสี่จังหวะ
มันพันเข้าแต่ใบ
<laughs> แฮงบ่ถึงอีกกันนะครับ
พัน ครับพันอันนี้ใบมันพันปั๊บ
ครับผม
หยุดเลย
เฮ้ยตัดดีเว้ย บ่ได้ยินเลยสองจังหวะแฮงคัก
เครื่องตัดหญ้าก็เครื่องตัดไม้
<laughs> สาวเอาสาวเอาเลยนะครับ มันบอกว่ามันดีเพราะ มันเคยตัด สี่จังหวะมานะครับ วันนี้ก็ไม่น่าจะเสร็จนะครับ เพชรบอกว่าน่าจะเสร็จเดี๋ยวพาลุงมาซ้ำอีกพรุ่งนี้ว่างั้น อยู่ในตู้เย็นแช่ไว้แล้วนะครับแนวแกเมย แล้วผมเข้าบ้านกัน
ให้โยบรรยากาศเหมาะ
<laughs> แดดบ่แห้งแมันบ่ครับ โอเคโอเค
ถ้าตก เพราะแต่ว่าเป็นท่าเพราะว่าตกไปแห้งมันจืดมันยากผมว่าบ่ตกยุบขึ้นไปดีที่สุด
ครับครับ ครับครับ
เป็นงานได้หลาย จืดแล้วโอ้ยฝนตกแห้งๆก็ใช่ ตกแห้งเสียก็เห็นงานยาก
<laughs>
ก็ขี้คร้าน
มันจืนหลายกับเฮ็ดงานยากนะครับเนาะ
ครับ ส่วนมากมันมักจะนอนเวียนเดี๋ยว
<laughs>
หามันใหม่เด้
วันนี้ก็ทิ้งเพชรกับลุงไว้แค่นี้นะครับ อยู่ใน เอาเสือไว้ในตู้เย็นแล้ว กลับก่อนนะครับวันนี้ ก็ให้เพชรกับลุงจัดการครับผม ขอบคุณนะครับที่ เข้ามาชมกัน ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ